ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เรา มาที่ร้านทองนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ราคาทองวันนี้นะครับ เรามา ขายนะครับวันนี้ไม่ได้มาซื้อนะครับ ทองกำลังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ ง่ายๆครับการลงทุน ตอนนี้ ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่หก เดือนมีนาครับหก หกมีนา แล้วนี่เป็นเวลาประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับ เราก็ได้โอกาส เลิกงามยามดีแล้วก็แบ่งแบ่งขายนะครับ ไม่ได้ขายหมด ครับผม ก็ เรื่อยๆครับ ก็ เมื่อไหร่ที่ทองขึ้นก็ จำหน่ายนะครับ สิบห้าบาทนะครับ เอ่อสิบห้าบาทก็ได้ประมาณ บาทละ สองหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตกตกต่อบาทก็คูณสิบห้าดูนะครับ พี่พนักงานก็ใจดีนะ บริการดี ตอนที่มาคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่า ราคาทองมันกำลังดีดตัวพอดี โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่ถึงสองนาทีนะครับ ทางร้านจัดการให้อย่างรวดเร็ว
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตาม และรับชมนะครับขอบคุณครับ